ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ วัดสว่างอารมณ์นะครับหรือว่าวัดคลองแขกนะครับ เราอยู่กันที่บูธของ ศุภกรเจริญการช่างนะครับ วันนี้นะฮะเราพามาชมตัวนี้กันครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ 2019 ครับเราพามารีวิวกันให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวนี้นะครับจะมี อะไรพิเศษมาบ้างครับ ครับท่านผู้ชมครับก็มาฟังเสียงของเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับ ว่ามันจะฟู่กันแค่ไหนนะครับ กับเสียง คันสีม่วงคันนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับเราก็พามาดูกันกับตัวนี้นะฮะ ศุภกรเจริญการช่างนะครับของพี่เอนะครับตัวใหม่ล่าสุด 2019 นะครับที่เพิ่งทำมานะครับสีม่วงนะครับสีสันสวยสดใสเลยนะครับ กับตัวนี้นะครับด้วยเครื่อง J4 นะครับปั๊ม 23 นะครับ ตัวเดิน 12 นะครับ ปากก็ 3 เมตรนะครับผม นี่ฮะปาก 3 เมตรนะครับ อุ้มก็ 2 ตันครึ่งนะครับ นี่ครับมาที่ช่วงล่างก็จะเป็น 12 HT นะครับ นี่ฮะล้อนำแล้วก็สเตอร์ ครับ ต้องขออภัยนะครับไม่ได้ถามสเปคมาเมื่อกี้นะครับจากพี่เอนะครับ นี่ครับจะเป็นมอเตอร์นะครับ สงสัยน่าจะเป็นกายาบ้านนะครับตัวนี้นะครับก็ ต้องขออภัยจริงๆนะครับเมื่อกี้ไม่ได้คุยรายละเอียด ที่ ชัดเจนจากพี่เอนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับตะแกรง หม้อน้ำนะครับ คันนี้เปิดราคาที่ 2,300,000 นะครับ กับเครื่อง J4 นะครับผม นี่ครับ สีม่วงสวยสดใสนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราให้ดูกันแค่นี้นะครับสำหรับตัว สีม่วงตัวนี้นะครับ ปี 2019 นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ก่อนที่จะจบกันนะฮะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่างๆของเรานะฮะอย่าลืมนะครับ ที่จะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูกันนะฮะ หลายๆอู่เลยครับ สำหรับตัวใหม่ๆปี 19 นะครับ ยังมีคิวอยู่อีกหลายอู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ลากันไปก่อนครับ
I'm walking alone, the streets empty.
แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been.